สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาที่ The Scene Cafe ค่ะ มีน้อง service ด้วยนะคะ น้องต่างด้าว บรรยากาศค่ะ อันนี้ มีมุมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ มีชิงชงชิงช้า ดูร่มรื่นค่ะ อุ้ยมีมุมน่ารัก ตามไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
คุณเข้าน้ำก่อนไหม
เดี๋ยว
ไม่เข้าใช่ไหมเข้าก่อน
ไปเข้าไปนั่งก่อนค่อยเข้า อร่อยเลิศด้วยนะคะ ว้าว เดี๋ยวนะคะ มีโซนนอกด้วยค่ะ โอ้ยโซนริมน้ำ ไปค่ะ เข้าไปกัน ห้องแอร์ บรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้ขายหรือว่าอะไรเนี่ย ขนม ไปดูบรรยากาศ ริมแม่น้ำกันจ้า ร้านนี้จะมี มุมที่ยื่นออกไป ร้านข้างๆจะเป็น บรรยากาศริมแม่น้ำด้วย ชื่อร้านอะไรไม่รู้ แต่เรามาอีกร้านค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ริมน้ำเหมือนกันแต่ไม่ได้ยื่น ออกไป บรรยากาศ รอบนอกค่ะ อันนี้สนใจขนมหรือว่าอะไรคะ
ไว้คราวหน้าเนาะ บิงซูชาไทย
อันนี้ ยำปลาสลิดจ้า ยำปลาสลิด อันนี้
บัวลอยไอศกรีม
ทรี ตาลตะโนด
ช็อกโกแลตมัทฉะ
อันนี้สเต็ก
ได้แต่พี่ขอดู
หมูนุ่มหมูบาร์บีคิว
เอาไม่เป็นไรเอาอันนี้ เอ๊ะปกติถ้า
อันนี้
อันนี้มัน
สลัด
ไม่เป็นไร
เนื่องจากมื้อเย็นค่ะ หิวปะปายสั่งแค่นี้พอ
หิวเหรอ เชื่อไม่เชื่อว่าหิวอ่ะไม่เคยเชื่อ
หิวปะปาย
หิวไปงั้นแหละ
หิวปะปายรู้ไหมว่าหิวปะปายคืออะไร ดูนะเพื่อนไม่เชื่อ
นิสัยดี
เรามาชิม ชาน้ำตาลโตนดกันค่ะ The Scene Cafe ค่ะ หอมน้ำตาลโตนด ได้อยู่ค่ะ
นี่ชิมนั่นชิมนั่น
ให้เพื่อนชิมน้ำตาลโตนดนะคะเป็นไงบ้างคะ
ก็อร่อยดีค่ะไม่หวาน
ชาน้ำตาลโตนด
มันเป็นชาดำเกาหลีอ่ะ
หอมน้ำตาลโตนดนะไม่หวานดี
เข้ากันอยู่นะชาดำ
<laughs> ชนิดาได้มุมสวยอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มาถึงวิวข้างหลังสวยชิม
อ่ะช้อนนี้แล้วกันนะคะ
อันนี้
ยำ
ยำปลาสลิดกรอบ
เหล็กกรอบ เพราะเพื่อนบอกหิวนะคะแต่ไม่รู้หิวจริงบอกหิวปลายๆฉันก็ไม่เข้าใจคำว่าปลายๆของเพื่อนดิฉันมากฉันก็มึนกับเพื่อนฉันมาก
หิวประปราย
หิวประปราย
หิวกระหล่ำกระแหลม
หิวกระหล่ำกระแหลม
เคี้ยวยังอื้อเนี่ย
ก็ได้อยู่
นึกนานหรือว่าปลามันกรอบไป
รีวิวเขาไป5 ดาวแล้วด้วย
ทำไมอร่อยเหรอ
อืม ถ้ารีวิวให้ของฟรี
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ารีวิวอ่ะ โอเค
ต่อด้วยสเต็กค่ะ
เดี๋ยวนะ ขอชิมน้ำจิ้มนิดนึง
เพื่อนหิว
น้ำจิ้มออกหวานๆ แต่ หมูนุ่มจริง
แต่หน้าตาเหมือนแจ่วเลยแต่มันหวานเหรอ
อืมสำหรับเราอะแต่ถ้าคน ทั่วไปอาจจะแบบปกติอะแต่เป็นคนไม่กินหวาน <laughs> ก็เลยไม่ปกติ <laughs> ไปไม่ถูกเลยขอใช้ส้อม
ไปไม่ถูก ตัดภาพไปที่สเต็กค่ะ
อืม
ปลาสลิดค่ะ
สงสัยต้องงดโซเดียมประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ กินของเค็มๆอ่ะ อืมเค็มมาก เค็มมาก
กินค่ะชิม
เฟรนช์ฟราย
<coughs> ปลาสลิด ยำปลาสลิดกรอบ อืม อืม อืม
กินจะให้อ้วนกิน
อืม เปรี้ยวสะใจมาก ตาสว่าง ตาสว่างแล้วทีเดียว ชิมสเต็กกันค่ะสเต็กบาร์บีคิวหมู ไม่จิ้ม อืม หมูนุ่ม อืม อร่อย ลองแบบ จิ้มบ้าง อืม ลองจิ้มหวานไปนิดนึงเราไม่ชอบกินหวาน แต่ถ้า คนกินหวานได้ก็ น่าจะได้อยู่ ค่ะเพื่อนทำอะไรคะดู <laughs> เต็มจานเลยค่ะ
เพื่อนทำนะทำน้ำจิ้มเฟรนช์ฟราย เพื่อนต้องมี เครื่องช่วย
อะไร คำเตือนโปรดอย่าลอกเลียนแบบ <laughs> ดูค่ะอะไรเนี่ย
กินผัก
วิธีลดความเค็ม
ซอสอย่างเดียวมันจะอ้วนไง
อ๋อเอาไปเร่งการเผาผลาญโดยพริกไทย แต่ได้นะคะสเต็กนุ่ม ยำก็แซ่บ เปรี้ยวซีดซาดค่ะ อร่อย จากที่ชิม จากที่สั่งมาชิมสองเมนูนะคะ โอเคอยู่ค่ะรสชาติ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ตาม อร่อยเลิศบอกคุณเลยนะคะ มีป้าย confirm โอเคค่ะ ผ่าน
อะไรคะ